คลิปนี้ก็จะมารีแอคตัวอย่างหนังใหม่หนังไทยสุดปังอลังการกันกับเรื่องผมตาคลีเจเนซิสครับผมหนังเรื่องนี้ได้ทุนสร้างนะครับจากทางค่ายโนเดวิฟิล์มที่ทำโฟคิงชูเนาะโมเดลบอร์เดอร์ประเทศไทยแล้วก็คอมมอนของพี่มาเดี่ยวซึ่ง ปีนี้ฮะทำเรื่องมอนโดไปแล้วเฮ้ยแกแล้วว่าสนุกอยู่นะแต่ว่ารายได้ไม่น่ารักเท่าไหร่เลยนะครับผมซึ่งนะครับหนังเรื่องนี้ครับจะพูดถึงนะครับเป็นช่วงนะครับในภาวะสงครามของเวียดนามเลยครับผมทางอเมริกาเขาได้สร้างโปรเจกต์พิเศษครับเป็นห้องสื่อสารขนาดใหญ่ครับที่ค่ายรามสูรครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้ก็ใช้ชื่อตามชื่อเรื่องครับก็ผมคือตาคลีเจเนซิสกันไปดูตัวอย่างเรื่องนี้กันเลยครับ
No,
โลกมนุษย์
that's not true. Mother Nature is a real creator.
แล้วก็สงคราม เวียดนาม
Everything that's ever existed or been created is for a reason, and it's not
โอ้ อลังการมาก
God's magic or a supernatural story made up to scare us.
นี่คือหนังไทยนะทุกคน
Why they want me to be scared?
Because they don't want us to know the secrets that maybe we're curious about.
โอ้ หน้าไทยเลยอ่ะ โคตร น่าดูอ่ะบอกเลย นี่ก็โอเคอยู่นะ CG เขาไม่ได้แบบ เห็นนึกถึงเห็นหุ่นนี้นึกถึงขวัญผวาเลยอ่ะใครเคยจำใครเคยดูบ้าง เหมือนเป็นอุ๊ย เนี่ยน่าดูของจริง โอ้ นี่แค่ตัวอย่างสั้นๆเองนะ อุ๊ยพอลล่าก็มา แก ซื้อตั๋วเตรียมดูได้เลย ปังมากเอาแค่ CG ก่อนนะในเรื่องยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ ค่อยว่ากันอีกที ปีเตอร์คอปก็มา ปีหน้าฮะรอได้เลยนะจ๊ะทุกท่าน My God นี่คือหนังไทยที่ใหญ่จริงๆฮะแต่เสียดายนะมันไปข้ามไปปีหน้าเนาะปีนี้น่าจะไม่ทันแล้วแหละเนาะมันหมดช่วงพอดีก็ใครสนใจติดตามรอตัวอย่างที่เป็น Official อีกทีได้เลยครับผมแกหนังเรื่องนี้เป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวสำหรับปีหน้าครับผม